สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2564 ครับ ครับมาเบิ่งลักษณะอากาศมื้อนี้นะครับผม ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยนะครับภาคใต้นะครับ ตอนนี้มีกำลังอ่อนลงนะครับ กระเซียนให้บริเวณภาค ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ ผมมีฝนลดลงนะครับในช่วงนี้นะครับผม ครับมาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จากลักษณะนะครับที่เห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้นะครับยังภาคอีสานตอนบนของเฮานะครับ มีเมฆเป็นส่วนหน่อยนะครับผม ครับผมเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ จากภาพที่ปรากฏนะครับ ตอนนี้ ยังบ่มีกลุ่มฝนปรากฏนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่พ้อฝนจักหน่อยนะครับผม ครับผม มื้อนี้นะครับผมมีฝนนะครับ หรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยนะครับชัยภูมิและก็ขอนแก่นเนาะ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับให้ที่ 28 ถึง 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะครับมื้อนี้ให้ที่ 23 ถึง 25 องศาเซลเซียสครับผม ครับมาเบิ่งอุณหภูมิรายภาคนะครับขออภัยครับอุณหภูมิรายจังหวัดนะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับผม มื้อนี้นะครับสูงสุดนะครับให้ที่ 33 องศาเซลเซียสนะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ และก็มหาสารคามนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดให้ที่ 23 องศานะครับ หลายจังหวัดพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะตอนบนนะครับบ่ว่าสิเป็นจังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำภูอุดรหนองคาย บึงกาฬสกลนครนะครับ แล้วก็จังหวัดนครพนมนะครับผม ครับมาเบิ่งคาดหมายสภาพอากาศในฤดูฝนนะครับผม ครับตั้งแต่วันที่ 18 19 นะครับ ยังคงให้ฝนร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่นะครับ และก็สิมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 21 22 นะครับไหลไปถึงวันที่ 23 นะครับ ให้ฝนร้อยละ 70 ถึง 80 ของพื้นที่นะครับ และวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ วันที่ 24 นะครับก็ยังคงให้ฝนเป็นส่วนมากนะครับ ก็คือร้อยละ 70 ของพื้นที่ครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้กับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน